ขอให้ความเจริญในการกระทำในสมณะของเธอคือการเข้าสู่ความสงบ จงกระทำได้โดยมีผลและเกิดเป็นผลให้จิตใจของเธอนั้นมีความสุขต่อผลนั้นๆได้เสมอ ไม่ว่าจะพึงกระทำในยามใด ในขณะใดในภาวะอารมณ์จิตขณะไหน ก็ขอให้ความตั้งใจของเธอที่ต้องการให้เกิดความสุขและความสงบภายในใจของเธอ จงได้บังเกิดเป็นผลและเจริญในการเข้าถึงสมณธรรมได้เสมอทุกเมื่อ ขอให้ความคล่องตัวในสิ่งที่เธอต้องเป็นอยู่จงได้ปรากฏหลั่งไหลไม่ขาดสาย อย่าได้มีสิ่งใดขาดตกบกพร่องในความเป็น ความความต้องการหรือความเป็นไปแห่งชีวิตของเธอในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเลย แล้วก็ขอให้ความสมบูรณ์พรั่งพร้อม ทั้งกายและก็ใจของเธอจึงเป็นประโยชน์ต่อตัวของเธอเป็นประโยชน์กับคนที่รักของเธอเป็นประโยชน์ในการสงเคราะห์ช่วยเหลือตามที่จิตใจของเธอปรารถนาที่อยากจะสงเคราะห์ช่วยเหลือบุคคลที่เป็นที่รักของเธอได้ทุกเมื่อ แล้วก็ขออำนาจใดๆที่ปรากฏ ยังการปัดเป่าให้เธอทั้งหลายสิ้นสิ่งที่เป็นเคราะห์อันมีสัพพเคราะห์ทั้งหลาย เช่นสัพพทุกข์ก็ดีสัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยและสัพพเคราะห์และสัพพอันตรายทั้งปวงใดๆ จงอย่าได้ปรากฏย่างกายเข้ามาถึงเธอเธอจง แคล้วคลาดในสิ่งเหล่านี้เสมอ จนกว่าเธอจะถึงซึ่งนิพพานในชาติปัจจุบันทุกคนเทอญ